ครับพวกเรากลุ่มที่หกจะมานำเสนอเรื่องการสร้างห้าเหลี่ยมด้านเท่าโดยใช้วงเวียน
ขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็ทำวงกลม ลากเส้นดังภาพ แล้วเราจะได้จุด A และจุด B
ขั้นตอนที่สอง ให้นำวงเวียนมาจิ้มที่จุด บี แล้วกางไปจุด เอ จะได้ดังภาพ เราก็จะได้จุด ซี และ ดี ลากเส้นจากจุด ซี และ ดี มาก็จะได้จุด อี ดังภาพ
ขั้นตอนที่สามแล้ว จิ้มวงเวียนไปที่จุด E กางไปที่จุด F แล้วขีดจะได้ดังภาพ เราก็จะได้จุด G ดังภาพ
ขั้นตอนที่สี่ให้จิ้มวงเวียนไปที่จุด F แล้วกางไปจุด G F กางมาจุด G แล้วขีดจะได้จุดที่หนึ่ง ทีนี้กางวงเวียนจากจุดที่หนึ่งกางมาข้างล่าง ขีดโดยใช้วงเวียนไม่ต้องขยับ ก็จะได้จุดที่สอง กางมาจากจุดที่สองกางมาถึงตรงนี้ ขีดเราก็จะได้จุดที่สาม โดยไม่ขยับวงเวียนกางกางจากจุดที่สาม ขีดมาตรงนี้เราก็จะได้จุดที่สี่โดยไม่ขยับวงเวียน
ขั้นตอนที่ห้าหรือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ลากเส้นตามจุดตัดก็จะเสร็จสิ้นดังภาพ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ